ก็โอเคแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยซึ่งอยู่ในเกม Roblox ก็เชนแล้วอยู่ในเกม Minecraft ก็อะไรไปติดไฟอยู่ข้างบนนั้นมั้ยนะแล้วก็อยู่ดีก็อยู่ในเกม Minecraft ครับผมนะเป็น Minecraft เอาชีวิตรอด EP 2 กันอีกแล้วนะครับโอ้ย MG โอ้ว้าวผมเจอซอมบี้ว่ะทุกคนผมเจอซอมบี้ว่ะ เอ้ย มาต่อยกับฉันนี่มา มาครับผม ก็สำหรับ EP นี้ครับผมทุกคนจะเห็นว่าจากบ้านสุดแสนโสมมเนี่ยที่สร้างจากด้วยดินกลายเป็นบ้านไม้สุดเจ๋งแจ๋วครับแล้วก็มีฟาร์มต้นไผ่แล้วก็มีตรงนู้นอีกครับ บอกแล้วผมไปเล่นนอกรอบมาครับใช่ครับผมไปเล่นนอกรอบมาครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมีภารกิจครับผมคือภารกิจคือ ทำชุดเกราะเหล็กครบเซตครับผมก็เป็นภารกิจที่ง่ายๆใช่ง่ายๆมากเลยครับผม ได้เลยจะหา ไม่มี pickaxe ไปค้าใหม่ก่อน มาครับผม เราจะมาขุดแร่ถ่านกันก่อนเพื่อเป็นแร่อันแรกคือการเปิดภารกิจครับผมมา ขุดมาทำไมไม่รู้เรามีเยอะอยู่แล้วไม่เป็นไรผมบ้านผมรวยถ่านมากเลยตอนนี้ มาผม ตอนนี้ผมเป็นทางของเหมืองครับผมเหมืองของเราเหมืองของผมที่ผมขุดไว้แล้วมา อันนี้ผมพอผมเจอเหมืองผมก็รีบขึ้นมาอัดเลยครับผม นี่ผมปักทูบก็ชี้ จุด ทอชไปแล้วมาโอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โหโอ้โหไม่รู้เองจะเกิดมาเนี่ย โอ้ย ผมไปเลยเฮ้ยมันขึ้นบันไดได้เฮ้ยดูกลัวแล้วกลัวแล้วกลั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 วกูไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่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 แล้วเฮ้ย fuck เบสเฮดานมอง ไม่ไหน ใครไปจะตายกัน โอ้โหกูตาย กูตายตั้งแต่แรกเลย ผมตายตั้งแต่แรกเลยผมไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมผมจะต่อยกับมันนี่มือนี่แหละมือรุ่นนี่แหละ ตายเลยไอ้น้อง ของของข้าพเจ้า ของของฉัน ของของฉัน ของฉันของตกหมดเลย อีแคลเซียมเดินได้เว้ย เอาผมปักทอดไปนี้สุดยังเฮ้ย ว้าวเลยจะเล่นเลยครับทุกคน อันนี้ผมเพิ่งรู้เลยว่าไม่มีอะไรเลยเนี่ยโอเคมาคุยกันดีกว่า อุ้ยอุ้ยโอ้โห เรารวยสิรวยเหล็กกันแล้วเนี่ย ไหม เราสิรวยเหล็กกันแล้ว ถ้าเราเจอสิ่งที่เรียกว่ามากกว่าเหล็กก็คือจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยตอนนี้เราขึ้นไปดูอย่างวะยังว่าเราโดน skeleton ฆ่าตายตรงนี้นี่หว่า โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้มึงอีกแล้ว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  มึงอีกแล้วมึงอีกแล้วเฮียมึงอีกแล้วมึงอีกแล้ว ควันอัพ ไม่ตาย <laughs> หุ้ยเล็ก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 หุ้ยหุ้ยหุ้ยโอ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 ้ยได้แล้วเว้ยครับทุกคนผมได้เหล็กแล้ว ขุดตรงต่อไป เว้ยเสียโปเสียกรรมมันรอ หรือว่าเราต้องขุดดิ่งวะ นั่นไง พูดขุดดิ่งแล้วมันพังเลย โอเคผมว่าก็ไป ครับ pickaxe ใหม่ ว่าครับดาบใหม่ด้วยดีกว่า นี้ ติ๊กโอ้ยจะหาตรงไหนเนี่ย หาจากไหนวะเนี่ยโอ้ยเจ้าข้าว เรามีเหล็กแล้วเราสามารถคราฟโลป้องกันไอ้แคลเซียมเนินได้แล้ว yippee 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 เฮ้ย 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 ใครมันวางอยู่วะ เฮ้ยใครบอกให้งานวะไม่เปิดดีๆ เดี๋ยวผมคุยผิดอัน ชิบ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  สร้าง โอเค ถือว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นบล็อกดิน บล็อกดินเยี่ยม ค่อยสบายตาขึ้น มาเราจะสร้างท่าเรือไว้ บ้านเราจะเป็นบ้านที่สวยงาม ครับผม โอเค สร้างก่อน ฮึบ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  นี่ครับท่าเรือ ถ้าเรือหายไปผมจะเศร้ามากเลยเนี่ย ตกอย่างนั้นน่ะ เว้ยเว้ยเขียวเว้ย อ๋อเกือบตายอะไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเฮ้ ผมเกลียดฉันเกลียดเองไอ้เขียว นี่ว่าแต่ถ้าเป็นเหมืองหลักกับผมล่ะ มาครับลองดูว่าเหล็กเหมืองหลักผมจะได้แร่ที่ดีกว่านี้ไหม ไปดูกัน เฮ้ย ทำไม โว้ย โว้ย ผมเจอทำใหม่เนี่ย โว้ย โอ้ย โอ้ยทำไมครับทุกคน ไอ้เขียวอีกแก มือแกมือแกมือแก มือแก มือแก ไม่มึงระเบิดทอดกูไปเลย ไอ้เขียกตัวนี่วะไอ้เขียกตัวไม่มีอีกตัว โอ้โห เฮ้ยเหมืองใหญ่เลย เยี่ยมมาผมอุ้ย ได้เหล็ก โอ้ยเต็มเลย วันนี้ตัน เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมที่สุดเลย ตัวนี้ได้เหล็กเยอะมากหุย แครก จริงโอเคเราไม่ห่วงละ โอเคเราจะใช้พีเอ็ก เหล็กขุดเลย โอ้เจอของอย่างดีแล้วทำนี้อย่างดีเลย โอ้ยมีอีก โอ้ใจปลื้มจริงๆ เหล็กตัวนี้เลย เฮ้ย อุ้ย Welcome to my shop the block สัตว์เกียวตันโอ้ย มาดิ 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 ไม่กลัวมึงแล้ว ตายห่าไป โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยังไม่ได้ตั้งตัวเฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นก็มีเหล็ก โอ้ตัวว้าว้าตัวมีเด็กไอ้เหี้ยว้าโอ้ยตัวมีเด็กไอ้สัตว์กูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่กับมึงกูไม่อยู่กับมึงกูไม่อยู่กับมึง กูมีโล่นี่หว่าผมมีโล่อยู่ว่ะ โอ้ยพวกมึงก็มาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเกลียดพวกมึง โอ้ยเอ้ย ว้าเกือบตาย <laughs> บุกใหม่ ขึ้นมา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 ขึ้นขึ้น โอเคขึ้น โอเคตรงนี้ ขึ้น ว้าวตอนคืนพอดีเลย เยี่ยมผมเราจะกลายเป็นสุลต่านบ้าบอกเลย EP หน้าผมจะทำบ้านจากเหล็กอยากเล่น <laughs> ยังทำไม่เสร็จอีกเหรอ บ้าไปแล้ว ผมได้ยินเสียงซอมบี้ ใกล้ๆ ซอมบี้ตัวไหนมันล้อกับข้างบ้านของข้า มันยังทำไม่เสร็จอีกเหรอ อุปกรณ์เหล็กเรามีดาบ pickaxe แล้วก็ เซา ยังเหลือนี่ flint and steel เอาของเก็บก่อน ธนูแล้วธนูมาด้วยนี่หว่าเอ้ย เฮ้ยเสร็จก็ เยี่ยมครับแล้วระยะประชิด เฮ้ย bone meal เอามาด่วน นี่เราจะเอากระดูกไปทำเป็น bone meal เยี่ยมเราได้เป็นปุ๋ย เยี่ยม เยี่ยมเลย มาผมมาแล้วได้นี่1 2 3เรายังไม่ได้ขวาน ใช่เรายังไม่ได้ขวานเหล็ก นี่ ขวานอีเต๋อ ได้แล้ว เยี่ยมต่อไปเป็นชุดเกราะ ครบเซต ครบเซตได้ โอ้ยใส่เลยใส่เลยนี่ชุดเกราะครบเซตแล้วเราทำสำเร็จแล้วครับ ท่านผู้ชม เราทำสำเร็จแล้ว quest ของวันนี้ก็จบขอ quest วันนี้ก็เป็นการ quest ของวันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe คลิปของผมบ๊ายบาย